True Move H สาม จี Plus ปูนตราดอกบัวจากบริษัทปูนซีเมนต์เอเชียจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ แท็บเล็ตตัวที่ซีถืออยู่ในมือตัวนี้มีความสำคัญกับคุณผู้ชมไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เพราะเด็กป .หนึ่ง ทั่วประเทศไทยกำลังจะได้รับ วันนี้เรามาดูความสำคัญของแท็บเล็ต พี ซี ตัวนี้กันดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง เด็กป .หนึ่ง ทั้งประเทศไทยนะคะ แท็บเล็ตตัวนี้มีขนาดประมาณ เจ็ด นิ้ว ใหญ่กว่า iPhone แต่เล็กกว่า iPad บางแล้วก็หนักพอๆกับน้ำหนักประมาณน้ำครึ่งแก้ว ตัวถังทำจากอลูมิเนียม ผิวสวยเหมือนกับโน้ตบุ๊กของ Apple ค่ะ ทนทานต่อการตกหล่นพอสมควร เห็นทดสอบด้วยการทำตกแล้วจอไม่แตก และก็นำกลับมาเล่นต่อไปได้ดี แต่คงทำตกในระยะครึ่งเอวผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ในส่วนของโปรแกรมสามารถลงโปรแกรมได้แทบเหมือนเครื่องที่ผู้ใหญ่ใช้เลยค่ะ เรียกได้ว่าถ้าไม่มีการกันไว้ก็ลงโปรแกรมใช้งานได้เหมือนเครื่องทั่วไป การต่อเชื่อมเครือข่ายอินเทอร์เน็ตต้องทำผ่านระบบ Wi-Fi เท่านั้น ซึ่ง Wi-Fi นี้ก็จะมีใช้ในโรงเรียน ใช้โปรแกรมต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้เหมือนเครื่องทั่วไปเนี่ยนะคะ แปลว่าหากไม่มีการป้องกัน ก็จะสามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างอิสระเลยค่ะ ส่วนถ้าพูดถึงการนำกลับไปเล่นที่บ้าน ถ้าไม่มีเน็ตที่บ้าน ก็สามารถเล่นโปรแกรมฝึกหัด พวกแบบฝึกหัดบทเรียน หรือข้อสอบที่ลงมากับเครื่องได้ โดยไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ต และสามารถต่อยอดโปรแกรมเพิ่มเติมได้ที่โรงเรียน เพื่อนำกลับมาฝึกที่บ้านค่ะ คุณผู้ชมคะ ฟังดูแบบนี้แล้วเนี่ยน่าตกใจ เพราะว่าแท็บเล็ตเด็ก แท็บเล็ตผู้ใหญ่ต่างกันตอนนี้แค่ที่ขนาดเท่านั้นเองค่ะ กลัวว่าเด็กเนี่ยจะเอาไปใช้ผิดประเภท ไปถามท่านรัฐมนตรีดูค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะอยู่ที่เราใส่อะไรลงไปในเครื่องนะครับอันนั้นเป็นข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของคอนเทนต์นั่นเองแน่นอนครับวันนี้คอนเทนต์ของรัฐบาลที่เตรียมเอาไว้ให้กับน้องๆชั้นประถมปีที่หนึ่งนั้นพร้อมแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นเนื้อเนื้อหาสาระความรู้ที่เป็นเรื่องที่ดีๆทั้งสิ้นนะครับอย่างไรก็ดีครับในอนาคตเนี่ย ในเรื่องของเนื้อหาสาระเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะมี เพิ่มเติมขึ้นมา โดยวันนี้เนี่ยก็ขอให้ท่านผู้ปกครองนะครับได้เกิดความมั่นใจครับว่าสิ่งที่รัฐบาลได้เลือกให้กับลูกหลานของเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นครับ
ฟังดูแบบนี้แล้วก็สบายใจมากขึ้นนะคะ ว่าเด็กไม่สามารถนำแท็บเล็ต พี ซี ตัวนี้ไปเล่นเกม หรือไปดูเว็บโป๊ได้ ส่วนทางภาครัฐและภาคเอกชน รวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ วันพรุ่งนี้ต้องติดตามให้ดีค่ะ เพราะว่าจะมาดูกันว่าแท็บเล็ต พี ซี ตัวนี้คุณจะต่อยอดยังไงบ้างค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ